เล่นกับพี่เขาเลยเล่นกับพี่เขาเลย ระวังด้วยนะต่อยหนักอ่ะเขาต่อยหนักเราต้องไม่โดน โดนน้อยที่สุด เห็นไหมพี่แต้วการยังไงเมื่อกี้เนี่ย ป้องกัน หัวไหล่ด้วยไม่ต้องไปเกรงรับตลอด เกรงเฉพาะตอนที่เขาต่อย ยืนออกมา มีล่างมีบนพี่สดขยับฟรีกว่านี้ฟรีกว่านี้ เขาต่อยไม่เจ็บแต่ไม่ให้ถูก ฟรีกว่านี้ เล่นขาด้วยเล่นหัวไหล่ด้วย มากมาก เลยไม่เลย มากกล้าออก กล้าออก วิ่งนิดนึง
เราไม่นิ่งขาเพียวเราขา
อีก
แล้วขยับซ้ายขยับขวา
ตั้งศอกไว้ยกหัวไหล่ไว้ โอเค
ไม่ต้องไปเก่งที่สดเราช่วย
สู้ ยืนรอไม่ได้เลยยืนรอ
ไม่ได้เลยเรา
ออกปุ๊บต้องเปลี่ยน เห็นไหมยืนรอโดนเลย ถ้าออกไปออกมาซ้ายมาขวาต้องเปลี่ยนที่เลยไม่ต้องไปยืนรอเลย เล่นอีก เปลี่ยนที่เลยไป พลิกออกมาพลิกออกมาดักไว้ไปสุดอย่าให้ออกออกมาเอง อย่าออกมาเองให้ได้อย่าออกมาเองให้ได้